นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ อาการเกียร์หลุดเป็นอย่างไร แล้วอันตรายถึงชีวิตหรือไม่ แค่ได้ยินคำว่าเกียร์หลุด ก็ทำให้หลายๆคนต่างคิดต่างจินตนาการไปต่างๆนานาแล้ว ไม่ว่าคุณจะเชื่อมั่นในรถยนต์ของคุณแค่ไหน แต่เมื่อมีการใช้งานในระยะยาว ก็หลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้นไม่ได้ โดยเฉพาะอาการเกียร์หลุด เกียร์ค้าง ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยมาก แถมยังเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตอีกด้วย เนื่องจากเราไม่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ หากเกียร์ค้างอยู่ในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง รถยนต์จะมีการใช้งานทำงานในตำแหน่งนั้นๆ อย่างเช่น เกียร์หลุดตำแหน่ง R รถยนต์ก็จะเคลื่อนถอยหลัง หรือปัญหาเกียร์หลุดที่เกิดขึ้นจากบุชคันเกียร์สึกหรอตามการใช้งาน หรือบุชคันเกียร์ทำมาจากพลาสติกเสื่อมสภาพ ซึ่งแน่นอนว่าเกียร์หลุดไม่ใช่คันเกียร์ที่หลุดมือหรือออกมาทางด้าม อย่างที่หลายๆคนคิด แล้วอาการของเกียร์หลุดนั้นเป็นอย่างไร แล้วจะอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตหรือไม่ วันนี้ทาง Car of Know ของเราจะพาไปไขข้อข้องใจกันครับ นอกจากข้อปฏิบัติตามกฎหมายที่ต้องให้ความสำคัญแล้ว เรื่องการดูแลรถยนต์ก็ถือเป็นสิ่งที่ห้ามมองข้ามเด็ดขาด โดยเฉพาะระบบการทำงานของเครื่องยนต์ เพราะหากรถยนต์เกิดเสียหาย หรือมีความผิดปกติเกิดขึ้นในรถขณะขับรถ ถือว่าเสี่ยงอันตรายต่อผู้ขับขี่ และผู้ที่สัญจรไปมา วันนี้ Car of Know ของเรามีปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก และพบมากน้อยที่สุด แต่มีผลเสียตามมาไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย คืออาการเกียร์หลุด เกียร์ค้าง ที่สามารถส่งผลอันตรายต่อชีวิตได้ อาการเกียร์หลุดเป็นอาการที่ไม่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้นั่นเอง สมมติว่าหลุดที่ตำแหน่ง R ในเกียร์ออโต้ รถยนต์ก็จะเคลื่อนถอยหลังไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าคุณจะเปลี่ยนเกียร์ไปในตำแหน่ง P D หรือ N 3 หรือ 2 แล้วก็แต่ รถยนต์ก็ยังคงถอยหลังอยู่นั่นเอง ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกียร์หลุดนั้น เกิดจากบุชคันเกียร์ที่ทำมาจากพลาสติกเสื่อมสภาพ และจะทำให้เกิดอาการเกียร์หลุดนั่นเอง วิธีเอาตัวรอดเมื่อเจออาการเกียร์หลุด 1. พยายามขับรถให้ชิดขอบทาง 2. พยายามเบรกค้างไว้ 3. หลังจากนั้นเมื่อรถหยุดแล้วดับเครื่องทันทีครับ